อืม
สั่งกาแฟ
น่าละพี่น้อง
สั่งกาแฟอะไรเนี่ย สั่งกาแฟเข้มค่าส่ง
อยากให้ลูกสาวร้องเพลงสายเลือดนักสู้สัน ร้องได้ไหมสายเลือดนักสู้
ต้นฉบับเพิ่นมาเด้
ต้นฉบับเพิ่นมาเอง ต้องให้ต้นฉบับร้องครับ
ฟังของพ่อ
ต้องให้ต้นฉบับร้อง
แต่มันไปอยู่เนาะลมมันแห้งอยู่เนาะพ่อเนาะ
ไอทีว่ายน้ำไหม ชอบว่ายน้ำไม่ใช่เหรอ
ไปแล้วผ่านไปแล้ว
โอ้มันขยายแล้ว
ไปแล้วผ่านแล้ว โอ้
เป่าลมขึ้นแล้วเป่าลมขึ้นแล้ว
ชอบจังหวะที่มันขยายขึ้นจัง
สไปเดอร์แมน
ขยายเหมือนดากเจ๊บีเลย
อ้าว
มันจะมีเหลือ
ลุงการ
อุ้ยลูกกัน
ไม่ใช่
ชอบแต่อ่างแม่ตลอดเลยลุงกันชัยน่ะ
ไม่ใช่เสียนนท์เหรอครับนี่ไม่ใช่เสียนนท์เหรอคนนี้
สายตา
เริ่มเปลี่ยน
เดี๋ยว จงภูมิใจว่าเธอได้กำไร
เริ่มเปลี่ยนสเปค
ปกติไม่มีใครตีดากเธอหรอก
เริ่มเปลี่ยน
เพราะว่าเธอมันขายไม่ออกแล้ว60แล้ว น้ำหนักอ่ะ โอ้เยอะกว่านั้นใช่ไหม
เกินค่ะ
แน่ บอกกลับไปนอนที่บ้าน แม่เลยบอกว่าเอารถมากลับไปนอนที่บ้าน ใช่ไหม เดินมาเหรอ เดินกลับแล้ว เดินกลับไปที่บ้าน เดินคนไร้บ้านเนี่ย คลิปพ่อนี่ดีเลยนะไม่ติดเหลืองติดแดงมากเลยนะ
ยอดจริง
นะพี่น้องมาไปแล้วลงแล้ว ไปแล้ว
มาแต่ลม
ลมพัดเมฆหนีลูกนี่
ไปแล้วคุณพ่อ เพิ่งมาวันนี้พ่อ
มาถึงวันนี้แล้วครับ บ่าย 3กว่าแล้วครับ
เมื่อวานไม่ได้ไปโอ้ยไม่ไหวปวดหลัง
โอ้เย็นดีเนาะที่นี่เย็นดีนะ
ลมมันโล่งอ่ะพ่อ
ข้างหลังมันร้อนมันไม่โดนลม
ไม่มันอ้าว ต้องมีการเปลี่ยน
ประมูล1,000 บาท ได้ไหม ได้ไหม
ตรงนี้คือดีมากเลย
ได้ไหมครับ ประมูลรูปภาพ1,000 บาทรูปแรก ได้ไหม กีฬาไหนวะ หายยูหายยูได้ครับได้ครับ
นะแล้วประมูลภาพแล้วค่ะ ภาพนี้1,000แล้ว
หรือว่าในเสร็จรูปพ่อขอนะ
หายยูครับ
ไม่ต้องโปรโมท
ขอ
คุณ
ไม่เยอะ
หงายท้องบางงานหงายท้องบางงานอยากได้รูป หงายท้องบางงานอยากได้รูปนี้ครับ1,000 บาท กลางคืนเดี๋ยวไลฟ์ให้ดูครับ
ว่าประวัติเรื่อง
รับได้ที่ไหน
หน้าจอ
ที่ไหนดี
มันรูปน่ารักตอน
ระบายสีกับน้องไอที
ให้ส่งหรือว่า
1,000 บาทค่ะรูปนี้
สะดวกมารับ
มันมีใครไปหรอ
ก็ได้หรือที่หน้างานก็ได้ที่ไหน
ใครไปหรอ
ถ้าพอโน้ตบอกเขาอยากได้รูปที่น้องวาดรูปเนี้ย ประมูล1,000
จะได้มันไปอยู่ได้
ก็ให้คุณยายได้รถบอก ผู้ใดครับอยู่ไหนนะครับงายทองบางงาน
พ่อบ้านพ่อผม
กองมาหาหมอเรา ติดฟิล์มโทรศัพท์ก็ได้ปะ นั่นน่ะ ไอโฟน15ไอโฟน15มีไหม
เขาเรียกว่า เขาคูน้ำ
เห็นสาวขายเลยวะ
และตรงนั้น
อ๋ออยู่ชลบุรี
เขาลงไปเที่ยวน้ำตกโอ้โหมีโฮมสเตย์มีอะไรถ้าตรงนั้นมีโฮมสเตย์แสดงว่ามีสถานที่เที่ยวเยอะ
มีเสื้อขายด้วยนะคะ มีเสื้อขายด้วย
ถามว่าร้อนไหมลำใหญ่ขึ้นแค่นั้นแต่ว่าก็ไม่นาน
แต่ถ้าปลูกต้นไม้เยอะๆไม่ร้อน
ไม่ร้อนเลยใช่
พี่หมอนจัดการได้ไหม ค่าส่งพี่หมอน2,000ค่าอันนี้1,000
ชื่อพ่อ แต่มันขายอะไรไม่ได้ จะเข้าธกสได้ ที่ทำกินแต่โอนให้หลานได้
ตกแห้งแล้วนะลูก เขา
เอาคุณแล้ว
เออฝนมาแล้ว ไปเดี๋ยวมาสบาย อย่างดีเข้าไปทางในนะ
นิดเดียว
โอ้ย เอาอันไหนเนี่ย เอาอยู่บ่เนี่ย สีเอาอยู่บ่ ไป ไปไปเข้าไปเข้าไป ไปไปเดี๋ยวแม่ถือไปให้
มาพ่อคนโต เข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
สวัสดีค่ะ ดีค่ะ
เดี๋ยวไป เรือศาสตร์ เนี่ยกลางๆนี่เนี่ยตรงเนี้ยสูงเนี่ยรอยต่อ
เสร็จแล้วใช่ไหมเสร็จยังเอาอีกไหม ระวังลมนะระวังลมนะลูกระวังลมมันจะพัดปลิว
มีรางลิงอยู่ พอแล้วแล้วมัน ลมแรงเองครับ
ใช่เดี๋ยวก็ไปโอ้โอ้โอ้ไปหมดแล้วโอ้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 
ไปแล้ว อาสีไปแล้ว
ระวังมันจะไอ้นั่นนะลูกมันจะคว่ำใส่หน้าเอาจับไว้จับไว้ ที่ไหน ยัง คลิปนี้ไว้ทำนี้เด้อพี่น้องพอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่มีในรายด้านไม่มีเลย